สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Mrdonutza Football กันอีกเช่นเคยครับ โดยวันนี้ครับจะพาทุกท่านไปที่ประเทศเยอรมนีไปเช็คโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ซึ่งก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ สิบสาม ของฤดูกาลแล้ว โดยจะมีคู่ไหนเจอใครกันบ้าง และช่องไหนจะทำการถ่ายทอดสดตาม Mrdonutza Football ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เช่นเคยครับก่อนจะไปรับชมก็ขอฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปดีๆที่ Mrdonutza Football จะนำมาฝากทุกท่านในครั้งถัดๆไปครับ ก่อนแข่งครับเราไปดูตารางคะแนนกันก่อนดีกว่าครับว่าใครอยู่ตรงไหนกันบ้าง เริ่มที่โซนหัวตารางครับจ่าฝูงเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับโดยแข่ง สิบสอง นัดมี สามสิบสี่ คะแนน อันดับสองไบเยิร์นมิวนิกมี สามสิบสอง คะแนน อันดับสามม้าขาวสตุตการ์ดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสี่ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับห้าเป็นอาร์เบไลป์ซิก อันดับหกฮอฟเฟนไฮม์อันดับเจ็ดไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต อันดับแปดโวล์ฟบวก อันดับเก้าไฟรบวก ด้านครึ่งล่างของตารางครับ อันดับสิบครับเอาส์บวกมี สิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ดครับมึนเช่นกลัดบัก อันดับที่ สิบสองเวเดอร์เบเมน อันดับที่ สิบสามไฮเดนเฮล อันดับที่ สิบสี่โบคุม อันดับที่ สิบห้า เอฟ ซีโคโลนครับ ส่วนในโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบหก เป็นดาร์มสตัดโดยแข่งไป สิบสาม นัดมี เก้า คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด ไมน์ศูนย์ห้า แข่งไป สิบสอง นัดมี แปด คะแนน และอันดับที่ สิบแปด เป็นยูเนียนเบอร์ลิน แข่งไป สิบสอง นัดมี เจ็ด คะแนน คราวนี้ครับเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันครับ ซึ่งจะลงเตะกันในสุดสัปดาห์นี้ว่าจะมีใครเจอใครกันบ้าง โดยก็เดินทางมาถึงนัดที่ สิบสาม ของฤดูกาลแล้วครับคู่แรกจะเริ่มเตะกันในคืนวันศุกร์เลยครับ ดาร์มสตัดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โคโลน คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports สาม เริ่มคิกออฟในเวลาตีสองครึ่ง ต่อกันที่โปรแกรมคืนวันเสาร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ครับ โดยโปรแกรมจะลงเตะกันอีก ห้า คู่ โดยในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ จะลงเตะพร้อมกันถึง สี่ คู่ เริ่มที่บาเยิร์นมิวนิกครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูนิออนเบอร์ลิน คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ต่อกันที่อาร์เบไลป์ซิกครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไฮเดนเฮล คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports ห้า โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra คู่สุดท้ายในช่วงเวลานี้ครับโบคุมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวอล์ฟบวก คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra และคู่ดึกปิดท้ายครับเวลาเที่ยงคืนครึ่ง มาคาสตุตการ์ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวเดอร์เบเมนคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra และเรามาปิดท้ายกันที่คืนวันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ครับ โดยจะลงเตะกันอีก สาม คู่ สาม เวลา เริ่มที่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ไมน์ศูนย์ห้าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไฟรบวก คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี และคู่สุดท้ายครับเวลาตีหนึ่งครึ่งเอาส์บวกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้จะถ่ายทอดสดทาง beIN Sport Extra
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ